ว้าวมากค่ะทุกคนหลังจากสระมาแล้วอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำสูตรนี้นะคะให้ผมหลุดร่วงง่าย ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ มาบำรุงหนังศีรษะไปด้วยกันด้วยสูตรธรรมชาติสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมาก
สูตรนี้ทั้งบำรุงผมคืนความมีชีวิตชีวาและทำให้ผมแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เค เค ดี กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ ห่างหายกันไปนานกับการแชร์สูตรหมักผมธรรมชาติค่ะ วันนี้กิกกี้มาพร้อมสูตรว่านหางจระเข้นะคะ สูตรนี้ทำง่ายบำรุงผม ผมใครที่อ่อนแอหลุดร่วงง่ายนะคะ กิกกี้มีสูตรบำรุงผมจากว่านหางจระเข้มาฝากค่ะ ส่วนผสมง่ายๆในครัวเช่นเดิมค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ กิกกี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ เค เค ดี กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์ด้วยนะคะ ส่วนผสม สองถึงสาม อย่างค่ะทุกคน ไปลงมือทำด้วยกันค่ะ
ส่วนผสมหลักๆของเรามีอยู่สองตัวค่ะ แต่ในคลิปนี้กิกกี้จะใช้เพิ่มอีกสองตัวนะคะ ส่วนผสมใครจะใช้เพิ่มก็ได้ แต่ที่หลักๆคือให้มีสองตัวนี้ค่ะ คือว่านหางจระเข้และไข่ค่ะ ว่านหางจระเข้กิกกี้ก็จะตัดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ให้น้ำเหลืองๆเขาไหลออกนะคะ กิกกี้ก็จะตัดขอบตัดเปลือกเขาออกนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาเฉพาะวุ้นใสๆข้างในนะคะ เจ้าว่านหางจระเข้นี่นะคะ ให้ความชุ่มชื่นแก่เส้นผมและหนังศีรษะค่ะ ลดอาการคันและรังแคได้ด้วยนะคะ กระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมค่ะ ช่วยให้ผมนุ่มลื่นและเงางามค่ะ นี่คือสรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะ กิกกี้ก็จะขูดเอาเฉพาะเจลใสๆด้านในนะคะ ทำน้อยทำมากทำเยอะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ พอดีกิกกี้จะทำแค่สำหรับชโลมบนหนังศีรษะและโคนผมเท่านั้นนะคะ ปลายผมกิกกี้จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ และอีกส่วนผสมหนึ่งก็คือเจ้าไข่แดงค่ะ เราใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ไม่เอาไข่ขาวค่ะ ไข่แดงนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีน บำรุงรากผมให้แข็งแรง ส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือ oil ค่ะ น้ำมัน grapeseed oil นะคะ หรือใครจะใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ ก็หยดลงไป สอง สาม สี่ ห้า หยดนะคะ กิกกี้ก็จะเอาไปปั่นนะคะ พอดี บดเอาแล้วกลัวมันจะเป็นซางๆนะคะ กิกกี้ก็เลยเอาไปปั่นนะคะ เจ้าไข่แดงนะคะ มีไขมันดีช่วยให้ผมเงางามและไม่แห้งเสียนะคะ วิตามิน เอ และวิตามิน อี ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม เลซิตินช่วยเคลือบเส้นผมทำให้ผมนุ่มและมีน้ำหนักค่ะ เมื่อเราได้ส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่ขวดฟ็อกซี่หรือขวดสเปรย์นะคะ อย่าลืมกรองก่อนนะคะ กิกกี้ไม่ได้กรอง อยากบอกว่ามันใช้ยากมันฉีดไม่ออกค่ะ
ขอดมให้ดูก่อนลืมดมให้ดูนะคะ กิกกี้เทใส่ขวดอัน ฟ็อกซี่ไว้นะคะ ไม่มีกลิ่นคาวของไข่แดงนะคะทุกคนไปเราไปย้อมผมในเมื่อกิกกี้ลืมกรองนะคะ มันก็เลยจะฉีดยากหน่อยอะเราชโลมตามบ้านๆตามสไตล์กิกกี้เลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ชโลมเข้าไป ขออนุญาตมองสิ่งนี้นะคะเราก็ชโลมเข้าไปบนหนังศีรษะของเราเลยนะคะทุกคนให้ทั่วนะคะ ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เทให้ทั่วเส้นผมเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทั่วชโลมหนังศีรษะด้านบนนะคะ ข้างในหนังศีรษะก็ชุ่มแล้วนะคะ ชุ่มด้วยว่านหางจระเข้ และตรงปลายผมกิกกี้ก็จะหมักกับน้ำซาวข้าวนะคะทุกคนหนังศีรษะก็ให้ไข่พอกไปนะคะ แล้วปลายผมก็จะมาชโลมกับนี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน น้ำซาวข้าวที่กิกกี้ จะเอาข้าวไปหุงนะคะ แล้วก็ล้างน้ำซาวข้าวน้ำที่หนึ่งล้างทิ้ง อันนี้คือน้ำที่สองของน้ำซาวข้าวนะคะ หรือว่าเรียกว่าน้ำล้างข้าวก็ได้ค่ะ กิกกี้ก็เอามา หมักผมแบบนี้ค่ะ พันทิ้งไว้แบบนี้นะคะทุกคนสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วก็ไปไปสระผมล้างออกด้วยแชมพูปกติของเราได้เลยค่ะ ที่เราใช้ทั่วไปได้เลยค่ะนำสูตรธรรมชาติมาฝากหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเขียนคอมเมนต์แชร์สูตรต่างๆที่เพื่อนๆทำสูตรธรรมชาติหมักผมแบบนี้ทิ้งไว้ให้กิกกี้ไปลองใช้ได้นะคะ ว้าวมากค่ะทุกคนหลังจากสระมาแล้วอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำสูตรนี้นะคะ นี่คือข้างบนหนังศีรษะนะคะ ที่กิกกี้ชโลมไปแล้วก็ตรงนี้ก็คือน้ำซาวข้าวใช่ไหมคะอยากบอกว่าตรงนี้มันว้าวมากเลยค่ะ ต่อไปกิกกี้ก็จะทำเยอะๆแล้วก็ชโลมให้ทั่วเลยนะคะอยากบอกว่าสัมผัสแรกตอนที่ไปสระผมนะคะ ผมตรงโคนผมนิ่มมากนุ่มมากอะทุกคนตอนสระนะคะ แล้วก็หลังจากสระเป่าเสร็จนะคะ มีความแบบ เออดูมีชีวิตชีวาค่ะทุกคนหุยอยากบอกว่าสูตรนี้ประทับใจอีกหนึ่งสูตรเลยนะคะ อยากให้เพื่อนได้ลองทำไปลองทำใช้กันดูนะคะเพื่อนๆ